คุณผู้ชมต้องดูภาพนี้อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 เขาลงภาพผู้ชายคนหนึ่งไปเตือนคุณลุง ลุงเขาดูหนังแล้วเขาก็ไปเตือนบอกว่าเนี่ยช่วยดับมือถือหน่อยได้ไหมแสงไฟมันแยงตาปรากฏแกโดนเตะกรามหักเลยนะฮะแล้วแกสลบวูบไปเลยฮะแกก็งงเอ้ยแล้วอยู่ฟื้นขึ้นมาคือเจ็บหนักแล้ว
ค่ะ
เปิดภาพนิ่งขึ้นมาให้ดูหน่อยเขาร้องขอความเป็นธรรมว่านี่ฮะ คือเอาจริงจม ถ้าท่านเจอคนเล่นมือถือในโรงหนังอะเอาจริงๆเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์บอกพนักงานให้เตือนดีกว่า
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเราเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเดี๋ยวจะโดนเตะกรามหักแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะฮะ ใครจะนึกว่าแค่สั่งให้ขอปิดแสงโทรศัพท์หน่อย แล้วมันมีภาพเอ็กซเรย์เดี๋ยวเอามาคู่กันเลย คุณผู้ชมฮะถ้าภาพเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นชัดเขาบอกว่าพี่คนนี้น่าจะเป็นพวกไรเดอร์ส่งอาหารด้วยใช่ไหม
ค่ะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ เมเจอร์รัชโยธิน 3 ทุ่มครึ่งนี่คือภาพเอ็กซเรย์เขาบอกมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะใส่หมวกของแก๊ปเล่นโทรศัพท์มือถือแสงโทรศัพท์มันมาแยงตาเลยบอกปิดโทรศัพท์หน่อยจะได้ไม่รบกวนคนอื่นจากนั้นมีปากเสียงกันโดนเตะสลบฮะรู้อีกทีก็คือกรามมีปัญหาและที่มันพีคที่สุดคืออะไรป่ะมันต้องดูแชทเขาบอกว่าเขาสืบใช่ไหมเมย์เพราะกรามเขาหักคุณผู้ชมครับเปิดภาพเนี่ยปากที่เขากรามหักเอาไว้แล้วเปิดภาพแชทเหมือนกับว่าคนที่เตะกรามหักยังไม่สำนึกไปโพสต์เยาะเย้ยถากถางโพสต์แต่ละโพสต์เหมือนกับมาเพื่อนให้เพื่อนเนี่ยมาลุมด่าคนที่โดนเตะกรามหักประมาณไหน
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ คือประมาณว่าโอ้หลับสบายเลยนะเจอเท้าไปแล้วก็เหมือนกับว่าเนี่ยคงนอนเต็มตื่นนะยิ่งกว่าชุดเครื่องนอนอีกคือเหมือนกับว่าล้อเลียนเยาะเย้ยอะไรทำนองนี้
นี่ ล้อเลียนอะ ประมาณว่าได้มีโอกาสเตะคนกรามหักจนมันสลบแทนที่เพื่อนจะเตือนบอกเฮ้ยทำไมทำเขา
อืม ค่ะ
ปรากฏเพื่อนเหมือนกับสะใจกันใหญ่เลยใช่ไหมมันมีภาพอันนึงด้วยไม่ใช่เหรอที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นแก๊งที่เตะ
ใช่
พี่เขากรามหักอะแต่ว่าเบอร์ใส่เป็นรูปตุ๊กตุนเอาไว้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยืนถ่ายกันตรงโรงหนังหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่ฮะ
ใช่น่าจะค่ะ
นี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีข้อความเช่นหลับเต็มตื่นเข้าเต็มข้อ
อืม
นี่มีบางคนบอกคนแบบนี้ต้องใช้เท้าทำงาน คุณผู้ชมฮะหลายคนบอกเฮ้ยคุณไปเตะเขาสลบเลยนะ มีบางคนบอกเห็นภาพตัวพี่ที่โดนกามหักบอกสงสัยงานนี้ท่าทางคงได้ตื่นสายฮ่าฮ่าฮ่ามีบางคนบอกสงสัยงานนี้จะกินข้าวลำบากถือซะว่าลดน้ำหนักไปในตัวมองโลกในแง่ดีนะคะ
อืม
นี่ อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมครับมีบางคนบอกนี่แหละคือรางวัลของคนปากแจ๋ว ไม่มีใครสงสารคนโดนกระทืบกรามหักเลยฮะ แต่เพื่อนๆเข้ามาซ้ำกันเต็มที่เราก็เลยต้องฟังความจริงก่อนจะฟังความจริงคืออย่างนี้เมเจอร์รัชอะไรนะรัชโยธินกลับมาตรงนี้นะฮะ
รัชโยธิน ค่ะ
ล่าสุดน้องโป้งไปตามเรื่องนี้ คุณผู้ชมครับเขาให้วงจรปิดเป็นภาพนิ่งมา
ค่ะ
ไหนเปิดภาพนิ่งหน่อยดิ ประเด็นก็คือคุณสุรพลเนี่ยคือคนที่โดนเตะกรามหักนะฮะ นี่อ้าวเป็นยังไง
อันนี้ก็คือตอนขาเข้าไปดูหนังค่ะตอน 6:57 น.ของวันที่เกิดเหตุคือ 27 มิถุนายนคุณสุรพลก็เดินเข้าไปคนเดียวหลังจากนั้นก็จะเห็นคนกลุ่มคนก่อเหตุเดินเข้าไปดูหนังเหมือนกันตอนทุ่ม 9 นาทีค่ะภาพเนี่ยมาเป็นกลุ่ม
โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งอ๋อไอ้ภาพที่ติดตุ๊กตุ่นยิ้มแฉ่งเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ ค่ะ
ที่เขากำลังสงสัยว่ากลุ่มเดียวกันหรือเปล่า นี่ฮะและถ้ากลุ่มนี้คุณไม่ได้เกี่ยวขอแสดงตัวด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้นี่ฮะเพราะทางคุณสุพลเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มนี้แหละที่ทางเมเจอร์น่าจะให้หลักฐานมา
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วหลังจากนั้นหลังจากเตะคุณสุรพลไปแล้วแหละขาออกจากโรงหนังตอนประมาณ 3 ทุ่ม 7 นาทีจะเห็นกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยก็เดินออกมาจากโรงหนังแบบชิวๆหลังจากที่ก่อเหตุไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย
นี่ฮะ
เดินออกมา
ซึ่ง
ก็ไม่ได้เครียดอะไร
ล่าสุดวันนี้เราก็ไปเจอคุณสุรพลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ถามคุณสุรพลว่าเอาจริงคือมุมนึงเนี่ยต้องฟังความสองข้างแหละเพราะทำไมพวกคนเตะถึงได้บอกว่าลุงเหมือนแกปากแจ๋วคุณสุรพลปากแจ๋วโอ้ยนี่คือรักษาหายยังเนี่ย
ค่ะ
นี่ฮะไหนเปิดภาพเอ็กซเรย์คู่กันหน่อยก็ได้วันนี้เราไปเจอคุณสุพลคือลุงสุพลเนี่ยอายุ60แล้วนะแล้วเราถามบอกลุงจริงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นลุงบอกว่าเอาจริงผมเข้าโรงหนังตอน 18:57 น.พอเข้าไปผมนั่งเบาะ10โซนดีอ๋อนี่แสดงเขาจำแม่นเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเห็นคนกลุ่มใหญ่10คนเดินเข้ามานั่งเบาะด้านหน้า ใช่แล้วเวลาถ้ามีคนนั่งหน้าเราเล่นมือถือไฟมันจะแยงเข้าตาเราเอาแล้วไงต่อ
หลังจากนั้นค่ะเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรตอนแรกเพราะว่ามันเป็นช่วงโฆษณาก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนังเข้าคงจะปิดแต่ปรากฏว่ายังมีการนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่จนกระทั่งหนังฉายคุณสุรพลแกก็เลยไม่ไหวเลยหันไปถามบอกหนังฉายแล้วมึงจะมาถ่ายโทรศัพท์เล่นกันอยู่อีกเหรอ
แป๊บนึงนะ ลุงขึ้นมึงใช่ไหมอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะเพราะทำไมเมื่อกี้นี้ข้อความที่บอกเป็นบทเรียนคนปากแจ๋ว
ใช่ อันนี้ลุงเล่าแบบนี้ ค่ะ
แต่ก็ไม่ควรทำเขานะลุงขึ้นมึงเลย ลุงบอกอะไรอีกรอบดิ
หนังฉายแล้วมึงจะมาถ่ายโทรศัพท์เล่นอยู่อีกหรอ
อ้าว
นี่ด้วยความโมโหฝั่งนู้นเลยพูดกลับมาบอกว่าพูดดีๆก็ได้เดี๋ยวกูจะเอาน้ำไปราดมึงถ้ามึงเจ๋งมากไปเจอกับกูที่หน้าโรงหนังหลังจากนั้นลุงก็เงียบแหละก็คือ คงไม่ดีแหละก็เลยนั่งเงียบจนกระทั่งหนังจบ
แล้วคุณผู้ชมบางทีต้องนึกนะเรา 1แล้วเขา10คือบางทีต้องประเมินก่อนนะก่อนที่เราจะใส่ใครเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอาว่ามัน10เงียบดีกว่าถูกไหมฮะหรือไม่ก็บอกพนักงาน
ค่ะ ค่ะ
คือโดยหลักเนี่ยเราเข้าโรงหนังเราเคยเจอนะลูกอีช่างภาคอย่างเงี้ยเคยใช่ไหมหูโคตรรำคาญเลยเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่ลูกอีช่างดูดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับใช่ไหมแต่นี่ลุงหนักสุดคือ
ค่ะ ค่ะ
ลูกอีช่างเล่นคือมือถือ
แสงแยงตาแล้วเสร็จพอหนังจบค่ะก็ปรากฏว่าคุณลุงแกก็จะเดินออกปรากฏว่ากลุ่มคนก่อเหตุ3คนเดินมาปิดทางเดินของลุงที่กำลังจะเดินออกจากโรงหนังแล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็ชี้ว่ามึงเดินออกไปทางนั้นลุงก็ไม่สนใจจะเดินออกอีกทางที่ใกล้ที่สุดก็เลยหยิบกระเป๋าแล้วแหวกทางเดินที่ทางกลุ่มคนก่อเหตุเขากั้นเอาไว้ปรากฏจังหวะที่ลุงจะเดินผ่านจู่ๆคนที่ใส่หมวกก็ต่อยเข้ามาที่ปากของลุง
ต่อแล้วยังไงต่อ แสดงว่าลุงจำได้ดิ
ลุงจำได้บอกหลังจากนั้นลุงหลับกลางอากาศไปเลยค่ะมารู้สึกตัวอีกทีก็คือพนักงานโรงหนังเนี่ยเดินมาปลุกแล้วแล้วพนักงานโรงหนังก็พาเดินไปที่ออฟฟิศ
เขาเตะตรงไหนนะด้านนอกหรือด้านใน
ป่าด้านใน
อ๋อเหรอเอาด้านในไม่มีกล้องเหรอ
เขาบอกว่าด้านใน ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยพอจะลุกออกไปจะออกไปทางเดินเนี่ยก็โดนกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยกั้นเอาไว้พอลุงจะเดินผ่านก็เลยโดนเตะเข้าที่ปากแล้วลุงก็หลับกลางอากาศไปเลยจนกระทั่งพนักงานเนี่ยมาปลุกค่ะแล้วก็พาไปแจ้งความที่สน.พหลโยธินประเด็นก็คือจนถึงตอนนี้ลุงบอกว่าคดียังไม่คืบหน้าเลยแถมโดนโพสต์เยาะเย้ยแบบนี้อีกด้วยค่ะ
ไหนฟังเสียงคุณลุงสุรพงษ์เปิดใจเรื่องนี้หน่อยฮะ
โซนดี ที่นั่งD10 เห็นกลุ่มนี้เข้ามาก็แบบว่ามันผิดสังเกตเพราะว่ามันเด่นเพราะว่าเขามากัน10 คนแล้วก็
เขานั่งโซนไหนฮะ
นั่งแถวอี
คือหน้าพี่
หน้าแล้วก็คนที่ ใส่ก่อเหตุเนี่ยใส่หมวกแก๊ปเขาก็เล่นตั้งแต่เข้ามาแล้วก็เล่นตลอดไงผมก็รอดูมันก็ไม่ยอมลง
ก็คือเราเห็นแสงอ่ะมันตรงหน้าเราอ่ะ
เห็นแสง เวลาเขาเล่นเขาเล่นอย่างเงี้ย หนังฉายแล้วก็ยังแบบ ยังไทย นั่นน่ะผมก็ตะโกนดังๆบอกว่าเนี่ย
ว่า
หนังฉายแล้วยังแบบนี้มาไถอะไรอีกเขาบอกว่าพูดดีๆก็ได้
อ่า
ตอนนี้ปั๊บหนึ่งเขาแบบเดือดโมโหมาบอกว่า เดี๋ยวกูก็เอาน้ำไปราดมึงเลยอย่างนี้ไหมมึงเจ๋งมากก็ไปเจอกันหน้าโรงเลยไหมพี่ก็ไม่นั่งเฉยไปเรื่อยๆอ่ะคนใส่หมวกเดินมา
ไปก่อน อ๋อใส่หมวกเดินมา
พร้อมกับเพื่อนอีก2 คน
ครับ
แต่หลังจากเพื่อนผมไปออกทางนู้นผมไปออกทำไมอย่างนี้ออกใกล้สุดอ่ะ
อ่าอ่า
ขวาเนี่ยจะออกแบกมือจะออกไป
อ่าอ่าครับ
แล้วก็โดนปังเลย
โดนไปกี่ครั้งอ่ะ
ปังเดียวก็นั่นเลย
คือพี่ล่วงตั้งแต่หมัดแรกเลย
หมดแรงเลย
หลับไปเลย
หลับไปเลยก็พนักงานมาเรียก
มาเรียกแต่ไม่รู้เรื่องเลยว่าหลับระหว่างหลับไปไ
คือแบบบูบไปเลย ก่อนหน้านี้อะไรเกิดขึ้นไม่รู้เรื่องหมายว่า
ม่รู้เรื่องเลย
แบบว่าสมองเนี่ยแบบปิดไปแล้วเนี่ย
เบลอไปเลย
เบลอไปเลยไม่ได้เหมือนกับว่าชัดดาวเนี่ย
อืม
ก็พนักงานก็บอก เดี๋ยวตามไปที่ออฟฟิศเขาข้างล่าง
ครับ
เดี๋ยวเขาจะพาไปแจ้งความผู้ชายโพสแต่ว่าผู้หญิงเป็นหน้ามาคอมเมนต์แบบว่าเนี่ยผมเนี่ย ถูกต่อยมาสลบอย่างนี้นะฟันหักอย่างนี้นะแบบเลือดตามเนี่ย
นอนอย่างนี้นอนหลับบนที่นอนอะไร
เงี้ยก็ยังบอกว่า สลับเหมือนโตโต้อะไรเงี้ยนอนหลับสบายเหมือนโตโต้เนี่ย มาข้างนอกเนี่ยมีมารยาทมีสังคมบ้างแล้วไม่ใช่ว่าออกมาแล้วจะมากลาง
อืม
เอาพวกมากมาข่มมันมีค่าเสียหายแล้วก็เนี่ย
อ่า
ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเพราะว่า ฟันนี้ก็แบบพูดก็ลำบากแล้วก็หัก
นี่ครับสอนออะไรนะเมที่ลุงเจอเนี่ยพหลปะ
ค่ะ น่าจะพหล
พหลนะฮะเมเจอร์รัชโยธินอ่ะคือไม่แน่ใจข้างในโรงหนังไม่มีวงจรปิดเหรอ
ค่ะ อืม
เพราะถ้ามีวงจรปิดส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรนะจับภาพมาเป็นขาวดำใช่ไหม
อืมค่ะ
นี่ฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นฝากคุณตำรวจไหนขึ้นเวลาอีกรอบหนึ่งนะฮะ2 เดือน 12 วันแล้วนะฮะ ไหนขึ้นเพจเวลาเมื่อกี้นี่ฮะตำรวจยังไม่ไปเชิญใครมาเลย
ค่ะ
แล้วลุงชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยนี่ฮะกามหักนะฮะ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งก็คือให้บอกพนักงานเพราะถ้าสมมติไม่ปฏิบัติตามเนี่ยเขาเชิญออกได้นะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะจบเรื่องนี้
ค่ะ